เดี๋ยวชยามิชัยนะฮะจะพาไปอิ่มอร่อยแล้วก็ราคาสบายกระเป๋าด้วยอย่างที่ลูกสาวผมบอกเอาไว้ครับ
พ่อขา ค่ะ
ข้าวอะไรนะ
ข้าวมันไก่ชาละวันทองเออเป็นยังไง
<laughs> มันมีจริงๆอะข้าวมันไก่ชาละวันทองมันต้องมีที่มาที่ไปมันหอมเครื่องเทศด้วยนะฮะ
มี ใช่ ค่ะ
ร้านเด็ดย่านเสนาครับคุณแม่คุณพ่อครับ
อ่า
นี่ข้าวมันไก่ชาละวันทองนะฮะ
ค่ะ
เปิดขายอยู่ย่านเสนารสชาติอร่อยโดนใจหลายๆคนจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ
คุณธนพลอ่างทองนะเจ้าของร้านเขาบอกว่าเปิดร้านมาได้เจ็ดปีกว่าๆ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ขายอยู่ที่สยามนะครับ
ค่ะ
และเพิ่งย้ายมาขายที่เสนาได้เจ็ดเดือน
อ่า
มีลูกค้าเนี่ยตามมาอุดหนุนกันนะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยทำไมลูกค้ายังต้องตามมาอุดหนุนกันก็เพราะว่า
ทำไมคะคุณพ่อคะ
เขาใช้ข้าวคุณภาพดีสิครับคุณลูก
นี่
นะข้าวของเขาเนี่ยมาหุงนะฮะจนนุ่มหอมเครื่องเทศนะครับข้าวของเขาก็เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเรียงเม็ดได้สวยจริงๆเลย
ค่ะ
ส่วนไก่เนี่ยก็เป็นไก่ตอนเนื้อเนี่ยนุ่มแน่นแล้วน้ำจิ้มของเขาไม่ต้องพูดถึงเลยคุณรสชาติเนี่ยนะครับจัดจ้านโดนใจจริงๆเลยแล้วนอกจากนี้นะฮะก็ยังมีข้าวมันไก่ทอดนะข้าวยำไก่แซ่บ
นี่
แล้วก็หมูทอดปีกไก่ทอดและที่ขายดีไม่แพ้กันก็คือขนมครกชาละวันทอง
ค่ะ นี่
เออตามมาด้วยของหวานแบบนี้นะครับไปฟังเสียงเจ้าของร้านคุณธนพลกันครับ
ค่ะจุดเด่นของร้านข้าวมันไก่ชาละวันทองคืออะไรคะ
คือข้าวกับไก่ตอนครับ เราใช้เป็นข้าวเกรดดีครับข้าวสวยเกรดดีครับแล้วก็ ไก่ต้มนี่เรา ต้องเลือกเป็นเฉพาะไซส์ที่เหมาะของของร้านครับครับผมเป็นไก่ตอนครับของเราจะเป็นจุดเด่นเรื่องข้าวครับเรื่องข้าว เครื่องเครื่องเทศเราจะ แตกต่างจากที่อื่นครับ ครับของเราจะมี อ่าส่วนเครื่องเทศหลายชนิดมากเลยครับน้ำจิ้มต้องเป็น แล้วแต่ละสูตรนะครับมันต้องใช้วัตถุดิบที่ดีครับต้นทุนเลยสูงครับ
อย่างขนมครกชาละวันทองนี่มาได้ยังไงคะ
อ่าจะเป็นสูตรดั้งเดิมของแม่เลยครับร่วมสิบกว่าแล้วครับผม แต่ของของตัวข้าวมันไก่จะเป็นอ่าผมขายได้แค่ประมาณแค่เจ็ดปีกว่าครับผม
คุณพ่อคุณแม่ครับสำหรับราคาข้าวมันไก่เป็นยังไงลูก
นี่นะคะ ค่ะ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทค่ะแวะไปชิมได้เลยนะร้านอยู่ซอยพหลโยธิน
อืม
สามสิบสี่ นะคะเขตจตุจักรกรุงเทพขายตั้งแต่ตีห้าจนถึงหกโมงเย็นเลยแล้วก็หยุดทุกวันพฤหัสนะคะหรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่
อืม
Facebook ข้าวมันไก่ชาละวันทองนะคะ
ครับ
อืม
คุณแม่คุณพ่อจ๋ามันมีขนมครกด้วยนะที่บอกเอาไว้นะครับกินตบท้ายก็ดีหรือบางคนไปก่อนเนี่ยอย่างลูกสาวผมเนี่ยไปปั๊บต้องสั่งของหวานมากินก่อนเรียกน้ำย่อยแล้วมันทำให้กินข้าวได้เยอะไงลูกแต่ดูน้ำจิ้มหน้าตาเขาดีดีนะอันนี้การันตีจากตากล้องเราและทีมงานเราบอกว่าอร่อยมาก
ค่ะ ใช่
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง